สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวมารีวิวไพ่ของคุณมาชารีนะคะ ชุด Happiness อันนี้เป็นของแถมด้วยเป็นไพ่รูน เดี๋ยวแกะดูก่อน ค่ะ เดี๋ยวดูไพ่รูนกันก่อนเนาะ เป็นไพ่แถมมามีอะไรบ้าง ตัวนี้ความมั่งคั่ง พลังแห่งการบำบัด การปกป้อง ปัญญาญาณ การเดินทาง แรงบันดาลใจ การให้และการรับ ความสนุก กระทันหัน ความปรารถนา หยุด การเก็บเกี่ยว การสิ้นสุด เล่นและหัวเราะ ปกป้องคุ้มครอง พระอาทิตย์ ต่อสู้ เริ่มต้นใหม่ มิตรแท้ อยู่ร่วมกัน ความคิดสร้างสรรค์ การเติบโต แสงสว่าง ครอบครัว ไปไพ่ Happiness มีตัวตนที่แท้จริง เปลี่ยน เปล่งประกาย ตื่นรู้ ต้นหญ้า ความเหงา ความไว้วางใจ ต้นไม้ การให้อภัย เชื่อมต่อ ลม ปกป้อง ปล่อย เงา ความงดงาม น้ำตา ฝัน ความซื่อสัตย์ ขอบคุณ ให้และรับ ขอโทษ หัวใจ ความปรารถนา ความสุขภายในธรรมชาติ คำพูดทางเลือกเสรีศักดิ์สิทธิ์ ดอกไม้ รักใบไม้ ทะเล จักรวาล นะคะ อันนี้ก็ขนาดประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็ขนาดเล็กๆ ก็ประมาณนี้ ค่ะ สั่งซื้อได้ที่เพจคุณมาชารีเลยค่ะ น่าจะพอมีเหลืออยู่ค่ะ